ใครกำลังตามหาลำโพงพกพาแบตอึดๆ เสียงดีๆ แถมยังกันน้ำได้ด้วยเนี่ย ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้ EV EVERSE 12 นะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะไป camping outdoor ในที่ที่ไม่ค่อยมีไฟฟ้าเนาะแล้วก็จะต้องโดนฝนด้วย อันนี้ก็มีฟังก์ชันรองรับครบอยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนที่เล่นดนตรีเปิดหมวก street music นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันเพราะว่ามีแบตในตัวแล้วก็มีมิกเซอร์ในตัวพร้อมเลย หรือว่าจะเป็นงานออกบูธโฟนจัดกิจกรรมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ให้เสียงที่ดังเพียงพอที่จะใช้งานแบบนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าลำโพง EV EVERSE 12 เนี่ยเหมาะตั้งแต่ใช้ฟังเพลงในบ้านไปจนถึงออกงานอีเวนต์รับงานได้เลยทีเดียว ลำโพง EV EVERSE 12 เนี่ยก็มากับดีไซน์ที่ดูแบบหรูหราแข็งแรงทนทานนะครับ ใครเห็นก็จะดูแบบบึกบึนดูแข็งแรงดีนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานทั้งในร่มและก็กลางแจ้งเลย อีกทั้งยังเป็นลำโพงที่น้ำหนักเบาแล้วก็พกพาสะดวกอีกด้วย เล่าสเปคกันคร่าวๆดีกว่านะครับ ตัวนี้ลำโพง EV EVERSE 12 เนี่ยเป็นลำโพงพกพามีแบตในตัวนะครับ มีแอมป์ในตัวพร้อมเลย ดอกวูฟเฟอร์เนี่ยขนาด 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ดอกเสียงแหลมเป็น Compression Driver นะครับขนาด 1 นิ้ว ตัว Amplifier ที่ built in มาในตัวมีกำลังขับมากถึง 400 วัตต์นะครับ สามารถให้รายละเอียดเสียงที่เต็มมีประสิทธิภาพมากนะครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 45 เฮิรตซ์จนไปถึง 20,000 เฮิรตซ์เลย โดยรวมแล้วตู้ใบนี้จะทำความดังได้สูงสุดถึง 126 dB SPL เลยทีเดียว อีกอย่างการออกแบบลำโพงตัวนี้เนี่ยเขามีการออกแบบท่อนำเสียงใหม่ทำให้ตอบสนองความถี่ย่านต่ำได้ดีนะครับ แล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีที่จะ sync เสียงระหว่างดอกวูฟเฟอร์กับดอกที่เป็น compression driver เนี่ยให้มาพร้อมๆกันได้ด้วย ต่อไปมาดูรอบๆตู้กันบ้างครับ ตู้ใบนี้ก็จะเป็นตู้พลาสติกเนาะ จะมีเพจแอมอยู่ด้านหลัง เป็นลำโพงแบบมีแอมในตัวแล้วก็มีแบตในตัวด้วย แบตเตอรี่นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นี่เราสามารถใช้มือขันออกมาได้เลย แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยขนาด 6,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่เรียกว่ามีความจุของพลังงานสูงนะครับ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้งานสูงสุดได้ถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียว หรือว่าถ้าเกิดเราเปิดดังมากๆ เต็มความดังของตู้เขาเนี่ยเขาจะได้ระยะเวลาที่ใช้ทำงานอยู่ประมาณสัก 6 ชั่วโมง แล้วก็เวลาการชาร์จเนี่ยถือว่าเร็วมากๆ ชาร์จแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ สามารถทำงานต่อได้เลย ที่ด้านหลังจะมีฝาครอบกันน้ำไว้นะครับสำหรับคนที่เอาออกไปโดนฝน โดนละอองน้ำเนี่ยตัวนี้สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง IP43 นะครับ เปิดฝาครอบตรงนี้ออกมาได้เลยลำโพงตัวนี้มีช่องจ่ายไฟภายนอกแบบ 12 โวลต์นะครับ ถามว่าเอาไว้ทำอะไรตัวนี้สามารถเชื่อมต่อไมโครโฟนของทาง Electro-Voice ได้ด้วยนะครับ เขาจะมีถาดรองด้านบนก็เอาตัวรับไมค์เนี่ยมาวางตรงนี้ ถ้าเกิดใครเอาไป ออกแคมปิ้งนะครับหรือว่าเอาไปเล่นดนตรีที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ต้องการที่จะชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีช่อง 5 โวลต์ที่เป็น USB Type C มาให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ใช้งานง่ายสุดๆนะครับสำหรับลำโพง EV EVERSE 12 ตัวนี้ เพราะว่าเขามี DSP มาให้ในตัวมีฟังก์ชันการปรับแต่งแบบ One Knob มาให้ตรงนี้นะครับใครที่คุ้นเคยกับลำโพง EV อยู่แล้วเนี่ยก็ปรับแต่งได้ไม่ยากเลยนะครับรวมถึงลำโพงตัวนี้ยังสามารถปรับแต่งการตั้งค่าผ่าน wireless ได้อีกด้วยนะครับเราใช้ iPad ของเรา หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรา เชื่อมต่อแอปพลิเคชันเข้าไปปรับเสียงตัวนี้แบบไร้สายได้ โดยที่สาธิตคร่าวๆนะครับการใช้งานของลำโพงตัวนี้เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดเราจะปรับตั้งค่าอะไรเราก็ใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยเขาบอกให้ push to unlock ก็กดปุ๊บมันก็จะสามารถปลดล็อกให้เราหมุนปุ่มเพื่อเพิ่มลดความดังเสียง หรือว่าถ้าเกิดเราจะย้ายไปฟังก์ชันอื่นให้เรากด1ครั้งปุ๊บนี่มันก็จะโชว์ฟังก์ชันขึ้นมาว่าเราอยากจะปรับอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับฟังก์ชันได้ว่าให้ฟังก์ชันข้างหลังเนี่ยเป็นแบบมิกเซอร์หรือว่าเป็นแบบ basic นะครับตัวโหมดเนี่ยสามารถปรับได้เป็นโหมด music ก็คือเปิดเพลงโหมด speech นะครับก็คือการพูดโหมดไลฟ์โหมดไลฟ์เนี่ยเอาไว้แสดงดนตรีสดนะครับหรือว่าโหมดคลับตัวนี้ก็จะเน้นด้านเสียงเบสขึ้นมานิดนึงนะครับเวลาที่เราเปิดดีเจอะไรเงี้ยก็เปิดเป็นโหมดคลับได้นะครับมีควบคุมความดังของตัวลำโพงเอง Main Level นะครับแล้วก็มีให้ปรับตั้งค่ารูปแบบการติดตั้งของลำโพงด้วยนะครับลำโพงตัวนี้สามารถเอาวางนอนเป็นมอนิเตอร์ได้ ปรับเป็นโหมดมอนิเตอร์ได้นะครับหรือว่าเอาไปวางตั้งบนโต๊ะแล้วก็เอนนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ชื่อว่า Kickback นะครับเวลาที่เราตั้งลำโพงในรูปแบบต่างๆ เสียงก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันมาชดเชยให้ด้วยนะครับรวมถึงลำโพงตัวนี้ยังสามารถใช้งานคู่กับซับวูเฟอร์ได้อีกด้วยนะครับเราสามารถตัดความถี่ต่ำในตัวตู้ออกไปเพื่อที่จะใช้งานร่วมกับ sub ได้ มีปรับเสียงแหลมเสียงเบสนะครับปรับ EQ ของตู้ได้ด้วยนะครับ โดยที่ EQ ของเขาเนี่ยฉลาดมากและผมชอบมากก็คือเราสามารถปรับได้ทั้ง Parametric EQ 7 band หรือว่าเลือกเป็น Graphic EQ ได้นะครับ เราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกเข้าไปในเสียงร้องเสียงพูด หรือว่าเสียงเครื่องดนตรีต่างๆ ที่เข้ามาในนี้ได้ด้วยนะครับ เราสามารถใช้งานไมโครโฟนแบบไม่ต้องสนใจเรื่องการหอนอีกเลย เพราะว่าเขามี auto feedback ให้ด้วยนะครับ เราสามารถตัดเสียงหอนได้ แล้วก็การตั้งค่าการ save การ setting ต่างๆ รวมถึงการเชื่อมต่อบลูทูธก็อยู่ในนี้ทั้งหมดแค่ touch and turn แบบ knob เดียวนะครับจบเลย เมื่อสักครู่เป็นการปรับตั้งค่าแบบรวมทั้งตู้เนาะถ้าเกิดเราจะปรับตั้งค่าแต่ละ channel แยกกันนะครับตัวนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามีช่อง Input อยู่ทั้งหมด 2 ช่องที่เป็น Combo Jack นะครับสามารถเสียบไมโครโฟนได้ แล้วก็สามารถเสียบเครื่องดนตรีประเภทพวกกีตาร์นะครับเบสไฟฟ้าหรือว่าคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเข้าไปในอีกช่องหนึ่งด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง High Z High Impedance สามารถเสียบกีตาร์ไฟฟ้าเข้าตรงๆ ไม่ต้องผ่าน DI ได้ แล้วก็ช่องแรกเนี่ยก็จะสามารถจ่ายไฟ Phantom ให้กับพวกไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ได้อีกด้วยนะครับกดเข้าไปก็จะเป็นการตั้งค่าของ Channel 1แหละสามารถเซตค่าคอมเพรสเซอร์ได้นะครับปรับทุ้มกลางแหลมได้ปรับเอฟเฟกได้ แล้วก็มีโหมด ducker ด้วยสำหรับการประชาสัมพันธ์ สมมุติว่าเราเปิดเพลงอยู่ที่ Channel Input 3/4 ผ่านบลูทูธหรือว่าสายเปิดเพลงเนี่ยเราก็พูดไมค์ไปที่ Channel 1 เสร็จปุ๊บเพลงก็จะเบาให้เองอัตโนมัตินะครับ Channel 2 ก็เหมือนกันนะครับแต่จะปล่อย Phantom 48 โวลต์ไม่ได้ และก็ Input ที่เป็น3/4เนี่ยก็จะเป็น Input ที่เอาไว้เปิดเพลงเท่านั้นนะครับ เปิดผ่านบลูทูธเปิดผ่านสาย 3.5 ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงช่องด้านล่างนี้นะครับ จะสังเกตว่าเขาจะมีช่อง Mix Out อยู่ด้วยนะครับ ช่อง Mix Out เนี่ยมีไว้เพื่อเชื่อมต่อกับลำโพงใบอื่นๆครับ ในกรณีที่เรามีลำโพง EVERSE มากกว่า 1 ใบ หรือว่าเราจะใช้ลำโพง delay ไปตามจุดอื่นๆ ก็พ่วงสัญญาณจากตู้นี้ไปได้นะครับ รวมถึงมี footswitch เอาไว้เปิดปิดเอฟเฟกได้ด้วยนะครับ ช่องเชื่อมต่อด้านล่างนี้ก็จะเป็นช่องต่อไฟเข้านะครับ ซึ่งไม่ใช่อะแดปเตอร์นอกเนาะ อันนี้ก็จะสะดวกนิดนึงเวลาใช้งานก็แค่เสียบสาย AC เข้าไป แล้วก็สามารถชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยได้เลย ทีนี้มาดูเรื่องแอปพลิเคชันการใช้งานบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะเชื่อมต่อแอปยังไงแอปหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเข้าไปที่แอป EV Quick Smart นะครับ แล้วก็มาที่หน้าจอตรงนี้ ปึ๊บ กดไปที่ฟังก์ชันบลูทูธนะครับ แล้วก็เลือกบลูทูธให้เป็น on นะครับ ก็คือเปิดบลูทูธแล้วก็เขาก็จะมีชื่อ ID อยู่ว่าลำโพงตัวนี้ชื่อ ID อะไร การจับคู่บลูทูธตัวนี้จะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกัน ก็คือโหมดที่เอาไว้ Control Pair ก็คือเอาไว้ควบคุมลำโพงตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Audio Pair เอาไว้จับคู่โทรศัพท์มือถือกับตัวลำโพงเพื่อเปิดเพลงผ่านบลูทูธนะครับ เมื่อเข้ามาควบคุมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้เลย เราสามารถปรับเบสกลางแหลมของตัวลำโพงได้ เราสามารถเปลี่ยน location เปลี่ยนการตัด cross การใช้งานร่วมกับซับวูเฟอร์ต่างๆนะครับ ได้ที่ด้านล่างตรงขวาล่างนี้เลย รวมถึงถ้าเกิดเราอยากจะไปปรับแต่งการตั้งค่าใน channel ต่างๆ เหมือนกับที่เรากดทั้งหลังตู้เนี่ย เราเข้าไปที่ Edit Mixer ครับ มันจะมี channel ต่างๆโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ มี channel 1 2 แล้วก็3/4 เวลาที่เราจะตั้งค่าช่องสัญญาณไหนให้กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีฟังก์ชันทั้งหมดที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็แอบเข้ามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกอยู่ 30 แบบก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไร แต่ปกติก็จะเป็นพวก Echo บวก Reverb อะไรประมาณนี้ เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็การหอนนะครับอยู่ทางขวาล่างนี่เราสามารถกดเปิดกดปิดได้ แล้วก็เปิดปิดเอฟเฟกต์ได้จากตรงหน้านี้นะครับ ในส่วนของ EQ ของตู้ลำโพงที่ผมพูดไปนะครับว่ามี Graphic EQ กับ Parametric EQ ให้เรากดเข้ามาที่ตรงหน้า main ตรงนี้นะครับ แล้วก็เจอเลยว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมี Graphic EQ off ไว้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็น Graphic EQ ทั้งหมด 7 ก้านนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเป็น Parametric EQ ไม่ยากครับ กดขวาล่างตรงนี้ โหมดเปลี่ยนเป็น Parametric EQ กด Confirm ปึ้งนะครับ มันก็จะมาเป็น Parametric EQ ทั้งหมด 7 ก้านให้เราได้ใช้งานกันนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อเพื่อเปิดเพลงนะครับ แล้วก็เข้าไปแบบเดียวกันก็คือฟังก์ชันบลูทูธทีนี้แทนที่จะเป็น Control Pair นะครับ เราไปเลือกที่ Audio Pair ทำการเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับตัวลำโพงได้เลย ส่วนเรื่องน้ำเสียงและการใช้งานแบบ outdoor นั้น เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันด้านนอกนะครับ ลองไปฟังเสียงกันเลย
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฝืนระทม กล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา
첫눈에 널 알아보게 돼서 서로를 불러왔던 것처럼 내 혈관 속 DNA가 말해줘. 내가 찾아 헤매던 너라는 걸. 우리 만남은
เดี๋ยวมาเสริมเรื่องบลูทูธอีกนิดนึงนะครับบลูทูธเนี่ยเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.0 ซึ่งสามารถ stream พวก audio file ได้แบบเป็นความละเอียดสูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บลูทูธตัวนี้สามารถทำได้นะครับ สามารถลิงก์ลำโพงแบบ TWS หรือว่า True Wireless Stereo นะครับกับลำโพง EV EVERSE 12 อีกใบหนึ่งได้นะครับ สามารถเปิดเพลงแบบสเตอริโอได้นั่นเอง สรุปแล้วนะครับลำโพง EV EVERSE 12 เนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานทุกระดับเลยนะครับ ตั้งแต่เพิ่งเริ่มต้นจนถึงระดับโปรนะครับรองรับงานตั้งแต่ฟังเพลงในบ้านออกอีเวนต์ออกบูธประชาสัมพันธ์ต่างๆ เล่นดนตรีนะครับ street music เอาไปออก camping นะครับที่จะต้องกันน้ำกันฝนได้ด้วยเล็กน้อยเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์ไม่แพ้กันได้คุณภาพเสียงที่ดี ได้ลำโพงที่พรีเมียมนะครับเป็นลำโพงพกพาที่ตอบโจทย์งาน pro audio ได้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าลำโพงเขาก็มีขนาดดอกค่อนข้างใหญ่กำลังขับเขาความดังของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ลำโพงแอมในตัวทั่วไปเลย แถมยังมีแบตในตัว แล้วก็มีมิกเซอร์ในตัวเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ ไม่มีลำโพงตัวไหนที่จะครบไปกว่านี้อีกแล้วครับสำหรับการใช้งานแบบพกพานะครับ ส่วนค่าตัวลำโพง EV EVERSE เนี่ยก็จะอยู่ที่ใบละ 39,900 บาทเท่านั้นเอง เทียบกับประสิทธิภาพความคุ้มค่าแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็นลำโพงที่ราคาไม่ได้แรงจนเกินไปนักนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคุณสมบัติแล้วก็ค่าตัวของเขานะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ AT Pro Sound Shop หรือว่าร้านค้าในเว็บไซต์ของเรา www.atprosound ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AT ต้องขอลาไปก่อนกับลำโพงเสียงดี EV รุ่นนี้ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที